ที่หน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลค่ายกาวิละได้จัดพิธีมอบรางวัลแก่กำลังพล ผู้เข้าร่วมโครงการ Mission Strong ภารกิจพิชิตสุขภาพแกร่ง เพื่อยกย่องและสร้างกำลังใจ แก่ผู้ที่มีความมุ่งมั่น ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ลดน้ำหนักได้สำเร็จค่ะ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยแผนกส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายกาวิละได้เปิดโอกาสให้กำลังพลมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และหน่วยขึ้นตรง รวมไปถึงผู้ที่มีค่าดัชนีมวลกายสูงกว่าเกณฑ์มาเข้าร่วมกิจกรรม โดยการให้ความรู้ด้านโภชนาการที่ถูกต้อง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สร้างแรงจูงใจจากเพื่อนร่วมทีมและการแข่งขัน ติดตามผลผ่านแอปพลิเคชันไทยสุข ที่จะต้องบันทึกข้อมูลส่งการบ้านอย่างต่อเนื่องค่ะพร้อมกับการตรวจวัดน้ำหนักดัชนีมวลกาย และวัดรอบเอวเป็นประจำตลอด สาม เดือน ซึ่งก็ได้ช่วยให้กำลังพลลดน้ำหนักได้จริงนะคะ ป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ด้วย อาทิเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ เพื่อให้กำลังพลนั้นมีสุขภาพแข็งแรงอย่างยั่งยืนค่ะ